คำเตือนล่วงหน้า เมื่อท่านอาจารย์มั่นชราภาพมากแล้ว ท่านจะพูดเตือนพระเณรอยู่เสมอ ให้ตั้งอกตั้งใจ เพราะการอยู่ด้วยกัน มิใช่เป็นของจีรังถาวร มีแต่ธรรมเท่านั้น เป็นสิ่งที่ควรยึดอย่างมั่นใจ ตายใจ ครูอาจารย์เป็นของไม่แน่นอน อย่านอนใจว่าได้มาอยู่กับครูกับอาจารย์แล้ว ท่านจะอยู่กับเราตลอดไป เมื่อนานเข้านานเข้า ท่านอาจารย์มั่นก็เปิดออกมาอีกว่า ใครจะเข้มแข็ง ความภาคเพียรอะไรก็ให้เข้มแข็ง มีความรู้ความเป็นอะไร ภายในจิตใจ เอา ให้มาถามมาเล่าให้ฟัง ภิกษุเฒ่าจะแก้ให้ นี่ เวลาภิกษุเฒ่าตายแล้วยากนะ ใครจะแก้เรื่องจิตใจ ทางด้านจิตตภาวนานี่ ไม่นานนะ ท่านย้ำลง ไม่เลยแปดสิบนะ แปดสิบ ก็นี่มันนานอะไร พากันมานอนใจอยู่ได้เหรอ เมื่อท่านอาจารย์มั่นพูดเตือนดังกล่าว พระเณรทั้งหลายต่างสลดสังเวชใจ รีบตั้งหน้าตั้งตาเร่งปฏิบัติกัน สำหรับตัวท่านเอง ท่านเล่าถึงเหตุการณ์ตอนสำคัญนี้ให้พระเณรฟังว่า เหมือนกับว่าจิตใจนี่มันสั่นริกริกอยู่ พอได้ยินอย่างนั้นแล้ว ความภาคเพียรก็หนัก เวลาครูบาอาจารย์ยังมีชีวิตอยู่ เราก็ได้พึ่งพาอาศัยร่มเงาท่าน แก้ข้ออรรถข้อธรรมที่สงสัย ก็เร่งความเพียรเข้าเต็มที่ เต็มที่ พอท่านย่างเข้าแปดสิบพับ ท่านก็เริ่มป่วยแล้ว พอป่วยแล้วท่านบอกไว้เลยเชียว แน่ฟังสิ ซึ่งท่านเคยป่วยเคยไข้มา ไม่รู้กี่ครั้งกี่หน เป็นไข้มาลาเรีย เป็นไข้อะไร ท่านไม่เคยพูดถึงเรื่องเป็นเรื่องตาย แต่พอคราวนี้เพียงเริ่มเป็นเท่านั้น ไม่ได้มากอะไรเลย ท่านบอกว่า ผมเริ่มป่วยมาตั้งแต่วานซืนนี้นะ เพราะเราอยู่อำเภอวาริชภูมิ เราไปถึงวันค่ำหนึ่ง ท่านก็ป่วยขึ้นสิบสี่ค่ำเดือนสี่ ผมจำได้ขนาดนั้นนะ วันค่ำหนึ่งเราก็ไปถึงท่าน ผมเริ่มป่วยตั้งแต่วานซืน วานซืนก็หมายถึงวันขึ้นสิบสี่ค่ำ นี่ ป่วยครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายนะ ไม่หาย ยาจากเทวดาชั้นพรหมไหนๆก็มาเถอะ ท่านว่า ไม่มียาขนานใดในโลกนี้ จะมาแก้ให้หาย ไข้นี้จึงเป็นไข้สุดท้าย แต่ไม่ตายง่ายนะ เป็นโรคทรมาน เขาเรียกว่าโรคคนแก่ อย่าไปหาอยู่หายามาใส่มารักษา มันเป็นไปตามสภาพของขันนี้แหละ ท่านว่าอย่างนั้น เอามารักษาก็เหมือนกับใส่ปุ๋ยแล้วรดน้ำ ไม้ที่ตายยืนต้นแล้วนั่นแหละ จะให้มันผลิดอกออกใบออกผลเป็นไปไม่ได้ ยังแต่เวลาของมันเหลืออยู่ที่จะล้มลง จมแผ่นดินเท่านั้น นี่ก็อยู่แต่มันยังไม่ล้มเท่านั้นเอง จะให้หายด้วยยาไม่หายนะ นี่เพียงเริ่มเป็นเท่านั้น ท่านบอกแล้ว แน่ไหม ท่านอาจารย์มั่นฟังสิ ผมถึงได้กราบสุดหัวใจผม ท่านเปิดออกมาอย่างนั้น ไม่มีอะไรผิด ย่างเข้าแปดสิบ ไม่เลยแปดสิบนา ก็ฟังสิ โรคนี้เป็นไข้วาระสุดท้าย จะไม่หายจนกระทั่งตาย จะตายด้วยป่วยคราวนี้แหละ ท่านว่า แต่ไม่ตายง่าย เป็นโรคทรมาน ก็จริง ตั้งแต่เดือนสี่ถึงเดือนสิบสอง ฟังสิ เจ็ดแปดเดือน ท่านเริ่มป่วยไปเรื่อยๆ เหมือนกับค่อยสุมเข้าไป สุมเข้าไป สุดท้ายก็เป็นอย่างว่านั้น